เริ่มตื่นเต้นแล้วเนี่ย
สวย
หายใจเข้าลึก
พี่โยเยอะตรงเนี้ย
ฮึบฮึบ
แรงมาก
ๆยังแม
ไม่มีอะไรแรงหรอกแม่
่
ให้หายใจเข้าลึกๆ
แม่รับได้ทุกอย่างอยู่แล้ว
แม่เชิดไว้แม่
เอามา
พร้อมนะฮะ พี่แจ็คไปไหนวะ
หายใจเข้าลึกๆแม่เออ
เนี่ยจะตื่นเต้นแล้วเรานี่แหละก็เราขยี้อ่ะ
จ๋า
ตอนแรกไม่มีอะไรนะ
ตอนแรกไม่มีอะไรเดินมาชิวๆ
ใจ
ไปแล้วนะ
เออ
พร้อมยังโอเคไปค่ะ
3 2 1ไป
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
เอารอทีฟู
อ่ะเราทีวีพูแป๊บหนึ่ง
โอ้รอทีวีพูที่รักก่อน
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
อ่ะ ยังไงล่ะ
กระเทยนั่งวินมาค่ะโทษทีค่ะ
อ่ะได้ไหม
เอามาไปแล้วนะ3 2พัง
เอาค่ะ
ไม่มีอะไรดีเลยวันนี้
โอเคขออนุญาตค่ะ
ไปอ่ะ
มันจริงหรือ
อ๋อ
มันจริง
เดี๋ยวก่อน
อันนี้
ไม่เดี๋ยวก่อนนะ
ละครก่อนไหม
พี่ๆจะไม่เกริ่นถึงละครที่
อ๋อ อ่ะแม่บัว
มันประสบความสำเร็จมากๆเลยเหรอ
วันนี้มาเข้าชิงอะไรมาฮะ
ละครล่าสุด
วันนี้ ไม่ได้เข้าชิงอะไรค่ะ
เออ กระแสละคร
กระแสละครดีมากๆก็ต้องขอบคุณเห็นไหม
เพื่อนหญิงพลังหญิง
เออ
ที่พี่ๆเคยบอกว่าเป้ยจะเล่นคนดีได้หรอวันนี้ก็เป็นคำตอบแล้วใช่ไหม
เราพิสูจน์
ว่าเป้ยเล่นได้หรือเปล่า
เราพิสูจน์มาแล้ว
พิสูจน์แล้วว่าเป็นคนดีได้นะคะ
แล้วกระแสเราดีมากยิ่งช็อตเตือนสติเพื่อน
กระแสดีมาก อันนี้ไม่ได้ขยี้อะไรใช่ไหมคะ ไม่ได้ขยี้เนาะ
ไม่ได้ขยี
ขยี้
้
มันได้ใจมันได้ใจแม่ตอนที่เราเออ
ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะก็ดีใจมากๆค่ะสำหรับกระแสละครที่ เป็นผลตอบรับที่ดีมากๆคือจากปกติคือเป้ยเดินไปจะต้องเจอเปลือกทุเรียนนะเนาะ
เออ
ตอนนี้เป้ยได้มังคุดฟรีได้เงาะฟรีนะคะ
โอ้
แล้วก็
แล้วยิ่ง
ส่วนใหญ่เขาแบบแฟนๆพูดถึงเรายังไงบ้างที่พี่เป้ยไปอ่าน
คือส่วนใหญ่ก็ จะอยากมีเพื่อนแบบสา อยากมีเพื่อนแบบสาอะไรเงี้ยแล้วก็ปลื้มดีใจค่ะ
แต่ละครเรื่องนี้ก็ได้หลายอย่างนะแม่ได้
โอ้ได้หลายอย่างเลยค่ะ
มันได้ข้อคิดชีวิตในครอบครัวเนาะ
ใช่ค่ะ ก็มันก็ตรงกับ เพราะว่ามันก็ตรงกับชีวิตมนุษย์ปัจจุบันอะเนาะ
เออเออ
หลายๆอย่างค่ะก็ดีค่ะ
แล้วตัวเราได้แบบเรียนรู้อะไรกับ
อันนี้กำลังจะเข้าเรื่องหรือเปล่า
ยังแม่
อ่ะ
เออสิ่งที่เราได้จากการเล่นละครสิ่ง
สตอรี่
แม่ใจเย็น
ที่ได้จากการเล่นละคร
เราได้
สิ่งที่ได้จากการเล่นละคร
เฮ้ย จริงอ่ะข้อคิดของสาคือมันก็ตรงกับชีวิตจริงอะไรหลายๆอย่างนะก็เราก็สามารถมาปรับใช้ได้บ้าง
อ่า
เดี๋ยวนะขอโทษ ทำไมเติมปากไม่ฟังกันเลยเหรอว่าจะตอบอะไร
ไม่ฟังอยู่แม่มันยังไม่เข้าช่วงไงมันยังไม่เข้าช่วงพีคมันเติมได้
เต็ม
ก็มันก็ตรงเราก็ถ้าเกิดใครที่เจอปัญหาก็สามารถเอาข้อคิดของสามาใช้ได้หรือแม้กระทั่ง
ไปเรียนรู้
ถ้าเพื่อนคนไหนเจอกับปัญหาอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถให้คำแนะนำในประมาณแบบสาก็ได้นะคะจริงๆเพื่อว่าการเคารพสิทธิ หรือการเคารพในสิ่งที่ คนกำลังเจอเหตุการณ์หรืออะไรก็ตามแต่การที่เรารับฟังเขาและเข้าใจเขาไม่ไปแสดงความคิดเห็นอะไรมากว่าคุณจะต้องทำอย่างนั้นอย่างเงี้ยไปว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าคนทุกข์ใจก็ทุกข์ใจอยู่แล้ว
อืม
เนาะ
จริงๆแง่มุม
ก็
มันเป็นเรื่อง
ไหนที่เรารู้สึกแบบเอ้ยเราชอบจังเลยเราโดนจังเลยอะไร
อืม ทำไมอ่ะ
เป้ยมีความรู้สึกว่าสิ่งที่สา
ไม่เอาเหรอ
ไม่เป็นไร
จะรับฟังปัญหาของบัวบงกชตลอดเวลาแต่สาไม่เคยคาดคั้นหรือว่าจะต้องบอกว่า จะต้องทำแบบนั้นแบบนี้ตามที่สาเพราะว่าแต่ละคนแต่ละบริบทแต่ละครอบครัว ไม่เหมือนกันค่ะฉะนั้นเราไม่สามารถเอาสิ่งที่เราคิดหรือว่าสิ่งที่เราเจอหรือว่าสิ่งที่ เราทำ ไปตัดสินเพื่อนว่าเพื่อนจะต้องเดินตามแบบที่เราเป็น
อืม story มันใกล้ตัวเราไหมคะพี่เป้ย
เข้าเรื่องแล้วใช่ไหมคะ
อ่ะมาแล้วเริ่มแล้วเริ่ม
เติมปากก่อนเติมปากก่อน
เติมเรียบร้อยแล้วแม่มันใกล้ตัวเราไหม
อ่ะมันใกล้ตัวเราไหม
ใกล้ตัวค่ะ
เรื่องราว
กับเรื่องราวที่ผ่านมา
ใกล้ตัวค่ะใกล้ตัวในเรื่อง
เออ
หลายๆเรื่องเลยแต่มันก็
เออ
เออ
ว่ามันก็น่าจะใกล้ตัวกับคนอื่นด้วยเป็นเรื่องที่ดีค่ะ
อ่ะเขาเลยว่าล่า
แล้วตอนนี้
ตอบแบบนางงามเนาะ
อ่าแล้วตอนนี้
เออเพราะแล้ว
กระแส
ข่าวที่มันออกมาพี่เป้ยเข้าแล้วแม่
เข้าเรื่องแล้วใช่ไหม
มัน
ข่าวอะไรนะข่าวอะไรนะ
มันเป็นจริงหรือไม่ว่าเราได้ เลิกติดตาม
เออ
สามีเรา
เดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตก่อนนะคะว่า
เออ
เป้ยก็ต้องขออนุญาตพี่ๆนักข่าวก่อนเนาะ คำถามบางคำถามเป้ยอาจจะไม่สะดวกตอบ
อืม
หรือว่าคำถามบางคำถามมันอาจจะมีเนื้อ คำถามที่ค่อนข้างจะละเอียดอ่อน
อืม
เป้ยก็จะขอ คือเป้ยก็อยากจะบอกว่าเรื่องนี้มัน ไม่ใช่เป็นแค่เรื่องของเป้ยคนเดียวมันมีบุคคลที่2 3ซึ่งเป้ยไม่อยากให้ผลกระทบ
เออ
และโดยสำคัญก็คือ ตัวลูกเป้ยเองอ่ะเข้าใจใช่ไหมคะเป้ยก็ถ้าเกิดเป้ยไม่ตอบอะไรไปขอให้พี่ๆเข้าใจเป้ยและอย่าโกรธเป้ยเนาะ
อ่า เออเอาตอบได้เท่าที่ตอบได้พี่เป้ย
เริ่มคำถามค่ะ
อ่ะ ข่าวที่ออกมา ว่า
แม่
เราเลิก
เลิกติดตาม
ติดตามสามีจริงหรือเปล่า
สามี
เอาไม่ได้เลิกติดตามเขาเรียกว่าบล็อก
เออ บล็อกเลยเหรอ
บล็อกเลย
คือเหตุผลบล็อกเพราะอะไรพี่เต้ยไม่อยากเห็นไลฟ์สไตล์ไม่อยากจะติดต่อกันหรือยังไงคะ
คือบล็อกเพราะว่าเราต้องการดูแลจิตใจเรา
อ่า
แล้วก็ protect ความรู้สึกของเรา
เออ
นั่นแหละค่ะ
มันเป็นการเตือนอะไรถึงสามี
เออ
ไม่ได้เตือนค่ะเรามีความรู้สึกว่า
เราหรือเปล่า
คือเราเอาจิตใจเราเป็นสำคัญนะถ้าเรา
อืม
มันก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วการบล็อกทุกคนก็รู้อยู่แล้วก็แปลว่าอะไร
อืม อืม
เนาะเอาตรงนี้ก็ขอตอบแค่ว่า คือเราเอาจิตใจเราเป็นหลักอะค่ะ
ตัดสินใจนานไหมพี่เปิ้ลพี่ก่อนที่จะเลิกบล็อกก่อนที่จะบล็อกอะค่ะตัดสินใจอยู่นานไหม
เออ
บล็อกแป๊บเดียวเลยกดวินาทีเดียวก็บล็อกเลย
ไม่ก่อนจะบล็อกแม่
เราคิดมานานแค่ไหน
ก่อนจะบล็อก
คิดหนักไหมพี่เป้ย
หรือว่ามัน
คิดดีแล้ว
คือมันเขาเรียกเป็นสะสมหรือยังไงอะคะพี่เต้ยพี่เป้ยค่ะมาถึงแบบว่าตัดสินใจแบบ
มันไปว่าทุกอย่างมันก็ผ่านกระบวนการใช้เวลาอะไรหลายๆอย่างแหละมันก็มีหลายๆเหตุการณ์มันก็ถึงเลือกที่จะทำแบบนี้เนาะ
บล็อกไปเลย อืม เออ
ได้คุยกับ
ก่อนไหมคะก่อนที่จะบล็อก
ไม่คุยค่ะไม่คุยค่ะ
สถานะตอนนี้ยังไงพี่เป้ยหาแยกกันอยู่หรือว่ายังอยู่ด้วยกันคะ
เรื่องสถานะไปขออนุญาตไม่ตอบเนาะ
เออเออ
คือพอตั้งแต่วันที่พี่เป้ยบอกค่ะมันก็มีกระแสข่าวออกมาเยอะเยอะแยะรวมถึงเรื่องของผู้หญิง เข้ามาเกี่ยว
ที่เป็นมือที่สามเข้ามาเรื่อง
เออ
เออ
เนี้ย
เพราะว่ามันมีข่าวว่ามีผู้หญิงไปพูดกับเพื่อนว่ามีความสัมพันธ์กับสามีของพี่เปอร์
มีผู้หญิงไปพูด
และข่าวมันก็เลยหลุดออกมา
ใช่ไหม
ฝั่งทางนู้นมันจริงหรือเปล่า
ยิ้มหวาน
นะ
ขออนุญาตไม่ตอบค่ะ
เออ
อันนี้แสดงว่าเรารู้
แต่ว่า
ได้อะไรจากเป้ยไหมเนี่ยวันนี้
ได้น่าจะต้องได้อะไรทุกอย่างแน่นอนแม่
เป้ยก็อยากให้พี่ๆได้งาน
อ่ะ
เออ
นะเนาะ
เออจาก
เรื่องผู้หญิงไปพูดกับคนที่รู้จักกันเนี่ยเรารู้ใช่ไหมว่าเขาไปพูดจริงๆ
ตรงนี้ขออนุญาตไม่ตอบดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดเป้ยตอบไปเดี๋ยวมันจะกระทบกับคนอื่นเนาะ
เออ
อืม
แต่ว่ามันเรื่องของบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมคะพี่เป้ย
มันคงไม่ดี เอาเป็นว่ามันมีบุคคลอื่นเขาอยู่ด้วยอะค่ะมันไม่ใช่แค่เรื่องเป้ยคนเดียว
แต่ในวันนี้พี่เป้ยดูแข็งแรงมากกว่า
เออ ดูสตรอง
เออ
เป้ยว่ามันเป็นจุดที่มันผ่านอะไรมาเยอะแล้วพี่ๆก็คงเห็นเนาะเป้ยวันนี้ก็ไม่เหมือนเป้ยเมื่อก่อน
อืม
อืม
เป้ยก็พูดได้แค่นี้ค่ะ
เออ
มันเกิดอะไรขึ้นกับความเป็นว่าจากพี่เป้ยคนเก่าและพี่เป้ยคนนี้
อืม
โอ้ ไม่ได้เตรียมคำตอบเลยอะ
<laughs>
พี่ๆคงรู้แหละว่าทำไมทุกวันนี้เป้ยถึง เป็นแบบนี้
ในทุกการตัดสินใจของเป้ยเราตัดสินใจในฐานะของภรรยาหรือฐานะของความเป็นแม่
อืม
มากกว่ากันนำ
เนี่ย
นำ
ตอนนี้คือแม่ล้วนๆเลยค่ะ
แปลว่าทุกการตัดสินใจที่เราตัดสินใจไปแล้วไม่ว่าจะเป็นการบล็อกหรือเรื่องราวต่างๆเราคิดถึงลูก
อืม เพื่อลูกเลย
ถ้าเรื่องบล็อกต้องแยกเนาะมันคือความรู้สึกของเราที่เรามีความรู้สึกว่าเราอยากปกป้องความ
อ่ะ
รู้สึก
รู้สึกของตัวเอง ส่วนเรื่อง
อื่นๆ
อะไรอื่นๆภายในบ้านอะไรอย่างเงี้ย แม่ล้วนๆเลยค่ะ
อืมระยะเวลามันนานหรือยังคะพี่เป้ยคะเราถึงเข้มแข็งขนาดเนี้ยหรือมันทุกอย่างมันผ่านประสบการณ์ผ่านความสะสมอะไรมามันถึงแบบ
สักพักใหญ่แล้วค่ะสักพักใหญ่
แปลว่าเรา
มันไม่ใช่การง้องอนแล้วสิมันไม่ได้แบบมันเป็นเรื่องง้องอนนะคะมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ
เออ
มันไม่ใช่การอารมณ์ชั่ววูบว่าโอเคเรารู้เรื่องมาแล้วเราตัดสินใจที่จะทำ1
พี่
2 3 4
ขอทวนคำถาม
คือหมายถึงว่าพอเราไม่ใช่ว่าเรารู้เรื่องที่มันมีปัญหาเกิดขึ้นมาแล้วเราตัดสินใจว่าโอเคฉันจะทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
คือเราคุยกันก่อนหน้านี้อยู่แล้วค่ะว่าคือเราเป้ยก็ไม่โกหกแล้วก็เป้ยก็ไม่ปฏิเสธพวกพี่ๆเนาะว่าเป้ยเป็นคนหนึ่งที่เคยเจอกับปัญหาพวกนี้ ฉะนั้น คือเป้ยว่าคนเรามัน1 2 3มันไม่ได้แล้วเข้าใจเป้ยใช่ไหมคะ
อ่ะครับ
เออ
ฉะนั้นระยะเวลาการทำใจหรือระยะอะไรความรู้สึกต่างๆอ่ะ มันใช้เวลาตั้งแต่แรกตั้งแต่เจอตั้งแต่เดย์แรกแล้ว
ตั้งแต่ตอนนั้น
อืม
เข้าใจใช่ไหมฉะนั้น
อืม
ณตอนนี้ถามว่า ทำไมสตรองอะไรมันไม่ได้สตรองหรอกค่ะมันก็ยังมีความรู้สึกแต่ว่า
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นคือ เป้ยก็พยายาม จะทำสิ่งที่ดีหรือว่าเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกของเป้ยตอนนี้โฟกัสมันเปลี่ยนแล้วเนาะ
เออ ณวันนี้คือสิ่งที่พี่เป้ยลำบากที่สุดกับการพูดเรื่องข่าวเรื่องนี้คือ
ก่อนหน้านี้
ลูก
ลูกเลยเป็นหลัก
หนึ่งลูกเพราะว่าตอนนี้ลูกโตพอจะรู้เรื่องแล้วแล้วก็สองเป้ยมองว่ามันเป็นเรื่องภายในบ้าน
เออ ค่ะ
ก็จะขออนุญาตจัดการกันภายในบ้านแล้วกันเรื่องบางเรื่องมันละเอียดอ่อนมากๆเป้ยไม่อยากให้
เออ
คือเป้ยก็เข้าใจพี่ๆเนาะว่าพี่ๆอยากได้ข่าวอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงแล้วความเป็นห่วงอะไรต่างๆด้วยเป้ยก็ต้องขอบคุณมากๆแต่ณวันนี้คือเป้ยมองว่ามันเป็นเรื่องภายในบ้านแล้วมันเกี่ยวคือคนที่เป้ยแคร์ที่สุดก็คือโปรดกับปาริน
อืม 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 อืม
ค่ะ
อืม
เป้ยอยากให้เขาได้ผลกระทบน้อยมากที่สุดจากเรื่องนี้
ค่ะ
และเป้ยพยายามทำทุกอย่างเลือกทุกอย่าง ให้โปรดปารินในทางที่ดีที่สุดในฐานะแม่คนหนึ่งเท่าที่แม่คนหนึ่งจะทำได้
อืม
ค่ะ
พี่เป้ยแต่ณวัน
อันนี้คือการตัดสินใจที่จะ
เอาอย่างนี้ดีกว่า
นี้มันกลายเป็นข่าวไปแล้วปุ๊บเนี่ยหลังจากเนี้ยคนมันต้อง follow up ต่อพี่เป้ยเตรียมตัวรับมือยังไงหลังจากนี้อะค่ะ
มันจะต้องเป็น
ก็อย่างที่บอกอะไรที่เป้ยตอบได้เป้ยก็จะตอบ
ค่ะ
อืม
อะไรที่เป้ยมองว่าเป็นคำถามที่ มันค่อนข้างจะ มันมีความละเอียดอ่อนตรงนี้เป้ยก็ต้องขอความช่วยเหลือจากพี่ๆ
เออ เออ
ว่าตรงนี้เป้ยต้องขออนุญาตจริงๆเพราะว่าที่ผ่านมาพี่ๆก็น่าจะรู้เรื่องลูกของเป้ยเป็นที่สุดแล้ว
ค่ะ เออ
แล้วเป้ยก็เป็นคนตรงมากๆถ้าเกิดพี่ๆอยากถามอะไรที่มันไม่เป็นคำถามที่เกี่ยวกับ มันมีปัญหามันเขาเรียกว่ามันส่งผลต่อจิตใจอ่ะ
อืม อืม
เป้ยก็ ตอบได้แต่อะไรที่เป้ยคิดว่ามันสามารถส่งผลต่อ ความรู้สึกหรืออะไรก็ตามแต่เป้ยขออนุญาตเลี่ยงดีกว่าเป้ยคิดว่าเป้ยน่าจะ handle ตรงนี้ได้
แล้วเราคิดว่าเราจะอธิบายกับลูกยังไงบ้างอะคะ
step
ณตอนนี้ยังไม่ถึงเวลานั้นแต่เป้ยคิดว่า
อืม
เดี๋ยวเป้ยจะมาพูดอีกทีหนึ่งแล้วกันณตอนนี้
ตอนนี้การตัดสินใจของพี่เป้ยถือว่าสิ้นสุด
สิ้นสุดแล้วใช่ไหม
สิ้นสุดแล้วหรือยัง
เอาเป็นว่าขออนุญาตเรื่องนี้ขอไม่ตอบนะมันค่อนข้างจะละเอียดอ่อน
step ต่อไปที่จะก้าวไปข้างหน้าพี่เป้ยพร้อมเต็มที่ใช่ไหมครับที่จะพร้อม ก้าวไปต่อไป
มันต้องพอไม่งั้นเป้ยไม่เลือกที่จะทำแบบนี้ค่ะ
อืม
เออ
พยายามเป็นกาวใจให้ไหม
ต้องขออธิบายก่อนทุกๆอย่างคือ มันอาจจะไม่ได้รุนแรงอย่างที่เป็นข่าวเนาะ
อ่า
ค่ะ
แต่ว่าทุกๆอย่างคือมันสามารถคุยกันได้
ค่ะ
อืม
ขออนุญาตเอ่ยชื่อคุณป๊อปแล้วกันนะคะทั้งเป้ยและคุณป๊อปสามารถคุยกันได้
ค่ะ
ค่ะ
เออ
สามารถตกลงกันได้ฉะนั้นมันจะไม่ใช่ในเชิงแบบทะเลาะเบาะแว้งอะไรไม่มีเลย
เออ ไม่ได้เป็นเรื่องของกฎหมายจะมาต่อสู้อะไรกันอย่างนั้น
<laughs> ขออนุญาตไม่พูด
เออ
เออ
นั่นแหละ แต่ว่าเราคุยกันด้วยดี
ตอน
เอา
เออ
นี้แปลว่ามีผ่าน
เป็นว่าอย่างนี้ คือทั้งคุณป๊อปและเป้ยไม่ได้ทะเลาะกันอะไรเลย
อ๋อสามารถเจรจากันได้ถูกไหมพี่เป้ย
แปลว่ามีผ่านกระบวนการ
เราเจรจากันได้เราคุยกันด้วยดี
เออ
อืม
แปลว่ามีผ่านกระบวนการการคุยกันมา บ้างแล้ว
พักหนึ่งแล้ว
คุยแล้วค่ะคุยเรียบร้อยแล้วค่ะ
เออ
แล้ว
ตอน
ผลจากพี่ป๊อปเขา
อืม
สัมภาษณ์คนอื่นบ้างเถอะ
ได้เจอแล้วไงขอได้เจอ
เออ
เออ
นานๆทีจะเจอพี่เป้ย
แล้ว ไหน
คิดว่าอีกนานไหมครับกว่าที่เราจะแบบได้คลี่คลายความเป็นชีวิตพี่เป้ย
พอได้คุยกันมัน เป็นเออ
อืม
เรื่องนี้อะค่ะ
หรือว่าเราติดตามกันไปดีกว่า
สำหรับเป้ยก็อยากให้มันเร็วที่สุด
ค่ะ
เออ
ตอนเนี้ย สภาพจิตใจเราเป็นยังไงบ้างตอนเนี้ยความรู้สึกเป้ยเป็นยังไงบ้างคะ
ไม่มีความสุขและแข็งแรงดีค่ะ
เออ
ไม่มีความสุขและแข็
แต่พอตั้งแต่มีข่าวก็มีแบบแฟนๆ
งแรงดี
ให้กำลังใจเยอะเหมือน
ให้กำลังใจเยอะ
ขอบคุณมากๆ
อืม
กัน
เลยขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยก็หลังจากนี้เป้ยหาเงินเลี้ยงลูกหรือขายของอะไรช่วยอุดหนุนเป้ยด้วยนะ
เพราะว่าตอนนี้
ช่วยด้วย
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป้ยด้วยนะเป้ยหาเงินให้ลูก
เออ
TikTok คนดูเยอะมาก
เออ
ถ้าเป้ยขายอะไรช่วยอุดหนุนเป้ยด้วยนะคะหลังจากนี้เป็นต้นไป
เออ เออ
เป้ยทำงานเพื่อลูกค่ะ
เออ
อันนี้แสดงว่าแบบเรากลับมาทำงานเต็มตัว100%เพื่อลูกแล้ว
เป้ยทำงานอยู่แล้ว
เออ
เป้ยทำงานอยู่แล้วพี่ๆก็จะเห็น ไม่เคยว่างไม่เคยห่างจากการทำงานเลย
แต่ปีนี้ก็คือแบบว่าจะลุยมากขึ้น
ก็ต้องลุยมากขึ้นแหละ
เออ
ไม่ขออนุญาตถาม มีน้ำตาบ้างไหมครั้งเนี้ย
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย
ไม่มีค่ะ
โอ้
เข้มแข็งมากเลยแม่
แสดงว่าครั้งนี้เราเข้มแข็ง
ขอบคุณค่ะ ก็มันผ่านมาเยอะมากแล้วอ่ะก็อย่างที่บอกเป้ยวันนี้ก็ไม่ใช่เป้ยเมื่อวันก่อนเมื่อ4
เออ
ปีที่แล้ว5 ปีที่แล้วอะค่ะ
เออ
จริงๆเราใช่คนใหม่
ก็คนเดิมนี่แหละ
เออ
คนเดิมนี่แหละ
นิว
เรียนรู้มากขึ้นค่ะ
โอเคนะโอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ต
ขอบคุณพี่เป้ย
พี่เป้ย อ่ะแม่กล้องนี้นะคะหนึ่งสองหนึ่งสองพี่เป้ยกล้องนี้จ้ะหนึ่งสองโอเค